สระน้ำหัวหลง มีแต่พวกดุร้ายทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็ต้องแอบไปก่อนแฮะ ไหนนายบอกว่าจะไปสำรวจน้ำลึกไง แล้วทำไมยังเอาแต่หลบอยู่ที่นี่ล่ะ นี่มันก็คือแผนอย่างหนึ่งเหมือนกัน การสำรวจแบบปลอดภัยยังไงเล่า คุณต้องการวิวัฒนาการเลยหรือไม่ ใช่ ต้องการเลย ต้องการตอนนี้ นี่ฉันแค่คิดไปเองอย่างนั้นหรอ หรือว่าแสงมันสว่างขึ้นจริงๆน่ะ น่าจะเป็นเพราะว่านายวิวัฒนาการวิสัยทัศน์กลางคืนในวิชั่นนะ โฮสหลินห้าว เลเวล 8 เผ่าพันธุ์ปลาคาร์ฟดำ ร่างกายยาว 1.5 เมตร หนัก 100 ปอนด์ พลังต่อสู้ 10 ทักษะฟาดหางทรงพลัง เกาะเกล็ดแข็ง กัดรุนแรง พรางตัว เกราะเหล็กดำ ความสามารถพิเศษที่อยู่อาศัยเป็นมงคลเลเวล 3 ติดตัว คะแนนวิวัฒนาการ 13 ขอแสดงความยินดีกับ host ที่สามารถยกระดับถึงเลเวล 8 ได้ ตอนนี้แผนที่ได้ถูกปลดล็อกแล้ว ต้องการใช้เลยหรือไม่ แผนที่อย่างนั้นหรอ สามารถวาร์ปได้อย่างนั้นหรือ ใช่ ใช้เลย ว้าว นี่มันแผนที่ของเมืองหลงหยินนี่ ในแผนที่ส่วนใหญ่จะแสดงถึงแม่น้ำ ซึ่งมีแม่น้ำฮันซุยที่อยู่เหนือวัดราชามังกรอยู่ห่างออกไปประมาณ 5 กิโลเมตร และยังมีอีกที่หนึ่งที่อยู่ห่างออกไป 8 กิโลเมตร ซึ่งเป็นแม่น้ำที่อยู่นอกโรงงานเคมีหลงหยิน แล้วจะให้เรารู้ตำแหน่งแม่น้ำอื่นๆทำไมกันในเมื่อเรายังติดอยู่ที่หัวหลง เวลา teleport ของวันนี้คือ 1 ชั่วโมง ต้องการ teleport หรือไม่ อ่ะเดี๋ยวนะ วาร์ปได้จริงเหรอ จะคิดมากไปทำไมอีกล่ะ ลองดูเลยก็แล้วกัน เอาล่ะ ฉันจะไปแล้ว โอ้วาร์ปได้จริงๆด้วย ฮ่าฮ่าปลดล็อกโต๊ะกินข้าวใหม่เลยดีแบบนี้ ปลาพวกนี้อร่อยกว่าปลาขยะพวกนั้นเยอะเลยแฮะ นี่มีอะไรจะบอกน่ะ นี่ยังไงเล่า กินปลาเฉาเต็มวัยได้รับ 90 คะแนน ขนาดคะแนนก็ยังได้เยอะกว่าอีก โอ้เยี่ยมไปเลย 90 คะแนนนี่มันเท่ากับกินปลาขยะพวกนั้นตั้ง 3 ตัว อยู่ที่นั่นมันช่างน่าเศร้า วันๆได้กินแต่หอยแต่ปลาเน่า นี่เราไม่ได้กินของอร่อยๆแบบนี้มานานแค่ไหนกันแล้วนะ คิดแล้วเศร้าจังเลย เอ๋ งูอย่างนั้นเหรอ เห็นแล้วมันขึ้นว่ะ จะจัดการมันเลยดีไหม เดี๋ยวนะ นั่นมันปลาดุกนี่ นั่นมันยาว2 เมตรเลยไม่ใช่เหรอ ปลาดุกยาว2 เมตรเนี่ยนะ มันมีจริงอย่างนั้นเหรอ ไม่มีการแจ้งเตือนจากระบบ แสดงว่าพลังการต่อสู้คงพอๆกับเราสินะ หรือไม่ก็อาจจะอ่อนแอกว่า ไม่ว่ามันจะเป็นสัตว์กลายพันธุ์แบบไหน เราก็จะจัดการกับมัน ถ้าเกิดกลืนกินมันได้ล่ะก็ต้องได้คะแนนเยอะแน่เลย หรืออาจจะ level up เลยก็ได้นะ เอาล่ะ ขอลองเลยก็แล้วกัน อีทำไมลื่นแบบนี้ล่ะเนี่ย โอ้ย โอ้ไอเราก็ตกใจ ไม่เจ็บเลยนี่หว่า แสดงว่าพลังไม่เท่าไหร่แฮะ เกาะเกล็ดแข็ง อ๋อดูท่าจะโกรธนะ นี่แกข้างเป็นด้วยอย่างนั้นเหรอ รับไปซะ ฟาดหาง เฮ้เรียบร้อยแล้ว นี่แกคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ หนีพ้นหรือยังไงกัน เวลาของ host หมดลงแล้ว จะ teleport กลับสู่ฮอหลงในอีก3วินาทีหาอะไรกันน่ะ 3เดี๋ยวนะ เจ้าสิ่งนี้ 2ความรู้สึกนี้มัน เหมือนกับตอนที่อยู่เมืองหลินเทียนเลย 1เป็นมันจริงๆด้วย เมืองหลงหยินกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้ว